เครื่องรางสำหรับผู้มีบุญซึ่งบ่วงนาคบาศก็คือหนึ่งในสมบัติล้ำค่าที่สุดของเหล่าพญานาค ในมหากาพย์หรือตำนานท้องถิ่นต่างๆ ล้วนเอ่ยถึงอิทธิฤทธิ์ของบ่วงนาคบาศในหลายลักษณะ บ้างว่าเมื่อโยนบ่วงนี้ออกไป จะผูกมัดอสุรกายให้ไม่อาจดิ้นหลุดได้ บ้างว่าเพียงพกติดตัวไว้ก็จะทำให้ผู้สวมใส่แคล้วคลาดรอดจากภัยร้าย แม้แต่บรรดาศัตรูหมายมาดจะเข้ามาทำร้าย ก็จะเกิดเหตุอาเพศหรือมีเหตุขัดข้อง ทำให้ไม่อาจทำการสำเร็จได้ ความลี้ลับเหล่านี้เองเป็นเหตุให้เกิดการแสวงหาบ่วงนาคบาศอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งจากผู้ตั้งมั่นในคุณธรรมที่อยากใช้ปกป้องแผ่นดินและบ้านเกิด และจากผู้หลงในอำนาจมืดที่ต้องการครอบครองเพื่อบรรลุผลประโยชน์ของตน คำเล่าขานว่าด้วยบ่วงนาคบาศจึงไม่ใช่เพียงปรากฏในนิทานเด็กกล่อมนอน หากแต่ยังปรากฏในคัมภีร์โบราณบทสวดมนต์ ข้อความจารึกในศิลาจารึกบางแผ่นที่ค้นพบตามวัดเก่า หรือแม้แต่ในพิธีกรรมของบางสายที่ถือปฏิบัติสืบทอดมา เนื้อหาเหล่านี้หล่อหลอมให้บ่วงนาคบาศกลายเป็นตำนานร่วมของผู้คนแถบลุ่มแม่น้ำ ดุจประกายไฟที่จุดติดไม่ดับไปตามกาลเวลา ทว่าตำนานไม่เคยหยุดเพียงการเล่าขาน หากยังผูกโยงเข้ากับเรื่องราวของบุคคลในอดีตมากมาย บางคนเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ บางคนเป็นผู้ทรงศีล บางคนเป็นนักรบ บางคนเป็นชาวบ้านสามัญ แต่ล้วนได้รับโอกาสสัมผัสพลานุภาพของบ่วงนาคบาศ ก่อนที่เครื่องรางนี้จะกลับคืนสู่สายน้ำตามธรรมชาติ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ คือตำนานบ่วงนาคบาศที่รวบรวมจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ รวมถึงเอกสารโบราณ และการตีความอย่างสร้างสรรค์ เพื่อเปิดเผยกลิ่นอายมนตรา และพลังอันน่าพิศวง เบื้องหลังแห่งวงห่วงที่เกี่ยวก้อยกันดุจวงจร อันไม่สิ้นสุดของพญานาค ในบทแรกนี้อาจเป็นเพียงก้าวแรกของผู้ค้นพบ หากแต่ฟังลึกๆเข้าไปแล้ว จะได้พบกับบทพิสูจน์ใจ ศึกแห่งธรรมะและอธรรม บ่วงแห่งกรรมหรือบ่วงแห่งเมตตา ที่ท้ายที่สุดเราอาจเข้าใจว่า เครื่องราง แท้จริงแล้วเป็นเพียงสื่อกลาง แต่พลังที่แท้จริง กลับซ่อนอยู่ในหัวใจมนุษย์นั่นเอง ตำนานหลากหลายสายต่างๆระบุว่า นครบาดาลเป็นชื่อเรียกดินแดน